เดือนมิถุนายนนี้มีดาวย้ายเหมือนเดิมนะครับ ดาวไม่เคยหยุดย้ายนะครับ มีแต่เราเท่านั้นแหละครับที่หยุดทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีดาวที่ต้องย้ายอีก ห้า ดวงครับ ทั้งหมดนี้ก็จะมาบอกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาฟังนะครับ ก็สามารถที่จะใช้แพลตฟอร์ม ไลน์ ของเรานะครับ เป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E ครับ แล้วก็จะได้อ่านดวงของตัวเองแบบเจาะจงไม่แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ละเอียดกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าจะบอกทั้งสีมงคลเฉพาะคุณครับ บอกกราฟชีวิตของตัวคุณเองครับ แล้วก็บอกตำแหน่งดาวรวมไปถึงระยะเวลาของดวงดาวในแต่ละดวงด้วยนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายมากครับ เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ แอดนะครับ แอท ซินแส Z I N Z A E จากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับ โค้ดแนะนำ สี่ห้าหก นะครับ เพื่อที่จะได้ใช้ฟรี สามสิบ วันครับ ถ้าไม่ใส่โค้ดเนี่ยจะใช้ได้เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยครับลัคนาราศีมีนครับ ดาวดวงแรกที่ย้ายเข้ามาส่งผลในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือดาวพุธหมายเลขสี่นะครับ ย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ด นาฬิกาครับ เป็นตำแหน่งของช่องสังคมนะครับ ดาวพุธเนี่ยจะส่งผลกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสังคมเลขสี่ดาวพุธเนี่ยหมายถึงเรื่องการเจรจาการต่อรอง การพูดคุยกันในทางธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการพบปะพูดคุยกันในหมู่เพื่อนฝูงสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็อย่าเอาเวลาไปใช้กับการเมาส์มอยเรื่องไร้สาระนะครับ เราก็คุยในโฟกัสกับเรื่องที่มีสาระ เรื่องที่เป็นประโยชน์กับชีวิต เป็นประโยชน์กับธุรกิจ เป็นประโยชน์กับการงานนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีเลย และโดยเฉพาะถ้าเกิดใครมีเลขสองอยู่ในตำแหน่งนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าดาวจรหรือว่าหมายเลขสี่เนี่ยโคจรมาเจอกับหมายเลขสองซึ่งเป็นดาวจริงและเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองครับ สี่สองสองสี่ คือคู่มิตรกันครับ ส่วนคู่ศัตรูคือหมายเลขแปดนะครับ สี่แปดแปดสี่ ก็เป็นคู่ศัตรูกันครับ ส่วนวิธีการดูว่าเรามีหมายเลขอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ดูที่วงกลมนะครับ แล้วก็ดูว่าตำแหน่ง สิบเอ็ด นาฬิกาด้านในเรามีเลขอะไรอยู่นะครับ ด้านในเป็นด้านที่ช่องที่ว่างกว้างที่สุดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่ามี สิบ เลขนะครับ เป็น สิบ ดาวครับ คือ หนึ่ง ดาวอาทิตย์ สอง ดวงจันทร์ สาม ดาวอังคาร สี่ ดาวพุธ ห้า ดาวพฤหัส หก ดาวศุกร์ เจ็ด ดาวเสาร์ แปด ราหู เก้า เนปจูน ศูนย์ ยูเรนัสนะครับ ก็จะมี สิบ ดาวประจำตำแหน่งต่างๆ ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครซ้ำกันเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยครับ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ เราเกิดมาแล้วเราใช้ไปตลอดชีวิตครับถ้าคุณไม่ชอบ คุณสามารถเปลี่ยนได้ครับ โดยการจากโลกนี้ไปนะครับ แล้วก็กลับมาเกิดใหม่นั่นเองครับ นั่นคือหนทางเดียวที่จะเปลี่ยนบาร์โค้ดชีวิตตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ไปทำพิธีอะไรที่ไหนนะครับ เพราะว่าทำไปดาวก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อยู่ดีครับ เรา ทำพิธีเพื่อย้ายดวงอาทิตย์ให้มาตอนกลางคืนย้ายดวงจันทร์ให้เป็นตอนกลางวันได้ไหมครับไม่ได้นะครับมันคือความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงกับความเชื่อไม่เหมือนกันนะครับความเชื่ออาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ครับแต่ความจริงเนี่ยคือสิ่งที่ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองครับดาวดวงที่สองนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับอาทิตย์หมายเลขหนึ่งย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็เข้ามาในตำแหน่งครอบครัวนะครับก็เลขหนึ่งดาวอาทิตย์คือความโดดเด่นนะครับการตัดสินใจการที่ทำอะไรด้วยความเด็ดขาดครับเข้ามาในตำแหน่งครอบครัวหมายความว่าเราจะมีบทบาทในครอบครัวมากยิ่งขึ้นขึ้นมาเป็นผู้นำในครอบครัวหรือว่ามาเป็นคนตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในครอบครัวก็ได้นะครับหนึ่งเนี่ยไม่ชอบเลขสามนะครับถ้ามีสามอยู่ในตำแหน่ง สิบนาฬิกาแบบนี้เราเรียกว่าหนึ่งเจอสามคือคู่ศัตรูกันนะครับก็อาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวได้ครับส่วนหนึ่งชอบเลขห้านะครับถ้าหนึ่งเจอห้าเนี่ยคือดาวคู่มิตรกันนั่นเองนะครับในครอบครัวก็จะมีการสนับสนุนส่งเสริมกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในครอบครัวก็จะช่วยสนับสนุนเราด้วยครับหมายเลขต่อไปนะครับดาวดวงต่อไปที่ย้ายคือหมายเลขสี่ดาวพุธครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งครอบครัวนะครับก็ย้ายเข้ามาติดๆนะครับสี่คือการพูดจาการเจรจาการพบปะกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการพูดคุยเจรจาตกลงกันในครอบครัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็อาจจะมีการคัดเลือกหัวหน้าครอบครัวคนใหม่นะครับอาจจะมีการ ดูแลเอาใจใส่กันนะครับพูดคุยกันตกลงกันนะครับในเรื่องที่ดีสำหรับดาวที่จะส่งเสริมนะครับหมายเลขสี่หรือว่าเป็นดาวคู่มิตรของหมายเลขสี่นั้นเนี่ยก็คือหมายเลขสองดาวจันทร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีหมายเลขสองอยู่ในตำแหน่ง สิบนาฬิกาแปลว่าสี่มาเจอกับสองแบบนี้เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็คุยตกลงกันเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ว่าถ้าเกิดมีหมายเลขแปดอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับสี่มาเจอแปดอันนี้ไม่ดีเลยครับอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งนะครับหรือว่าคุยกันไม่ลงตัวได้นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆซึ่งกันและกันนะครับคนในครอบครัวเดียวกันมีอะไรก็คุยกันได้ครับไม่ถึงกับว่าต้องไปเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะขัดแย้งถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลเงี้ยไม่ควรนะครับแบบที่เราเห็นในข่าวเงี้ยนะครับหมายเลขต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารหมายเลขสามครับเข้ามาในตำแหน่ง แปดนาฬิกานะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งช่องอุปสรรคนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนจนจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับก็คุณต้องใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหมายเลขสามเนี่ยคือดาวนักรบนะนักรบเนี่ยก็คือรบพุ่งแบบไม่กลัวใครนะแล้วก็ต้องมีจิตใจที่กล้าหาญเข้มแข็งด้วยไม่งั้นก็ไปรบไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังเรื่องความใจร้อนนะครับทำให้มีอุปสรรคเกิดขึ้นจากความใจร้อนของเราเองความหงุดหงิดของเรานะครับการที่เราแบบไม่ได้ดั่งใจแล้วเราก็แบบออกอาการอ่ะนะครับโดยเฉพาะเลขสามเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกับหมายเลขหนึ่งนะครับถ้ามีหนึ่งในตำแหน่ง แปดนาฬิกาด้วยเนี่ยสามเจอหนึ่งเนี่ยโอ้โหต้องบอกได้เลยว่าไม่ไม่ใช่อุปสรรคเล็กๆนะครับแต่ว่าเป็นอุปสรรคใหญ่เลยทีเดียวนะครับคาถาที่ให้ไว้เลยก็คือท่องเลยครับใจเย็นครับนะสำหรับหมายเลขสามเนี่ยมีดาวคู่มิตรไหมมีนะครับสามเป็นมิตรกับศุกร์ดาว ดาวศุกร์หมายเลขหกนะครับเพราะฉะนั้นสามหกหกสามก็เป็นดาวคู่มิตรกันอุปสรรคอะไรก็อาจจะผ่านไปได้ด้วยดีครับปิดท้ายนะครับดาวที่ตามมาในวันเดียวกันเลยก็คือหมายเลขหกนั่นเองครับเข้ามาในตำแหน่งแปดนาฬิกานะครับส่งผลกินเวลาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับซึ่งตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งอุปสรรคเช่นเดียวกันครับแม้ว่าสามกับหกจะเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าเป็นดาวโคจรนะนี่ข้างในเนี่ยต้องไปดูกันอีกทีว่ามีเลขอะไรรองรับอยู่นะครับถ้ามีเลขสามอยู่ด้วยนะครับก็จะเบิ้ลกันนะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรกันแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขเจ็ดอยู่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าหกเจ็ดเจ็ดหกเนี่ยแปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกครับแล้วก็มาเจอกันบนตำแหน่งอุปสรรคด้วยนะครับแปลว่ามีปัญหาทั้งเรื่องเงินแล้วก็มีปัญหาทั้งความรักเลยนะครับใครที่แบบมีความระหองระแหงกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่อันตรายมากๆเลยครับส่วนใครที่ชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ไม่พอกับรายจ่ายอยู่นะครับช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสอีกเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าหกเจอเจ็ดนะครับยังไงยังไงก็ประคับประคองให้ดีๆนะครับใช้ชีวิตด้วยความมีสตินะครับแล้วก็มันจะผ่านพ้นไปในที่สุดนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นดาวที่ย้ายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถใช้ ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้ครับเพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ใส่ at Z I N Z A E นะครับแล้วเราก็กดที่ปุ่มผูกดวงครับใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเท่านั้นครับและใส่โค้ดสี่ห้าหกก็จะใช้งานได้ฟรีสามสิบวันครับระบบนี้เป็นระบบที่คุณใช้ได้อย่างปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนไม่มีการใส่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณใช้ได้อย่างสบายใจได้เลยครับและที่สำคัญคุณจะได้รู้สีมงคลเฉพาะตัวครับกราฟชีวิตของคุณนะครับในแต่ละด้านนะครับทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภครับรู้ระยะเวลาการเคลื่อนที่ของดวงดาวแล้วก็ความหมายที่ส่งผลแบบเจาะจงเฉพาะตัวคุณเท่านั้นนะครับและยังมีฟังก์ชันการเปิดไพ่ถามตอบนะครับสามารถถามคำถามอะไรก็ได้ครับที่คุณต้องการคำตอบแบบ yes or no ใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้สำเร็จไม่สำเร็จนะครับถามได้เลยนะครับฟรีวันละหนึ่งครั้งและมีไพ่เลขมงคลอีกนะครับเป็นการเรียนรู้คู่เลขแบบง่ายๆสั้นๆครับพร้อมกับการลุ้นรับคะแนนประจำวันด้วยครับหนึ่งคะแนนในซินแสมีมูลค่าหนึ่งบาทนะครับใช้ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา